รักกันมาเจ็ดปี แม่งจบกันง่ายๆอย่างนี้จริงๆเลย ถึงว่าคนฆ่ากันตายเพราะหึงหวงเยอะไปหมด สมมติผมไปเช่าซื้อรถยนต์สักคันนึงฉันจ่ายความรักให้เขาได้มากพอ สักวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นของฉัน ฉันจะเป็นเจ้าของเขา เช่าซื้อนั่นเอง สวัสดีครับ ช่อง TEEHENG ABZ จะบอกว่าทุกอย่างมันสามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ ดังนั้นอยากจะมานิยามคำว่ารัก คำว่ารักคืออะไรสิ่งไหน มาเป็นสิบคลิปละ แม่งไม่รู้เรื่องสักอัน <laughs> ในก่อนหน้านี้เป็นการพูดถึงความรักที่ซึ่งเป็นอุดมคติที่ไม่ใช่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งกันและกันก็แบ่งที่ว่างให้แก่การได้ไปหาความสุขของตัวเองบ้าง ไม่มากก็เล็กน้อย และในที่นี้ผมคิดว่าผมจะมาพูดถึงของเรื่องราวความรักที่ซึ่งเป็น general กันบ้าง general ยังไง ก็คือฉันก็เป็นเธอก็เป็นใครๆก็เป็นกัน ก็จะมีมีเนียมแรไม่กี่คนละครับ ที่จะคิดว่าฉันรักเธอ ฉันปล่อยให้เธอไปหาคนที่ดี แบ่งที่ว่างตรงกลางให้เธอ ให้เธอเลือกให้เธอตัดสินใจ แต่ในแบบที่ general ก็คือ ฉันคิดว่าเธอเป็นของฉัน ฉันอาจจะเป็นของเธอ เธอต้องเป็นของฉันในสักวันเมื่อฉันจ่ายความรักให้เธอได้มากพอ เมื่อฉันจ่ายความรักให้เธอแล้ว เธอต้องเป็นของฉันนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ซึ่งเรียกว่าเช่าซื้อว่ะ อ๋อ เมื่ออ๋อแล้วก็เราก็จะรู้ว่าความสัมพันธ์เช่นนี้เป็นยังไง ถึงว่าคนฆ่ากันตายเพราะหึงหวงเยอะไปหมด เพราะคิดว่าเธอเป็นของฉันไง เธออย่าไปจากฉันไม่ได้เพราะเธอเป็นของฉัน ไม่เชื่อใช่ไหมครับ ผมอยากจะอ้างอิงตามตัวบทกฎหมายเริ่มต้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งระบุไว้เกี่ยวกับการทำสัญญาเช่าซื้อ สัญญาเช่าซื้อก็คือการที่เจ้าของทรัพย์สินให้เช่าในทรัพย์สิน และให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้นให้ในสักวันหนึ่ง หรืออาจจะมีเงื่อนไขในการจ่ายเป็นงวดงวดบลาบลาใดๆก็แล้วแต่ เมื่อทำเสร็จแล้วท่านว่าให้ทำเป็นหนังสือจึงจะไม่เป็นโมฆะ เราไปเช่าซื้อความรักจากใครสักคน เราไปเช่าซื้อหัวใจของใครสักคนไอ้เหี้ย แม่แรกๆมันก็เก้กังๆกันอยู่ไง เอ้า เธอเธอเธอท่านี้โอเคปะ เกรงใจอยู่ไง เธอเธอเธอเดี๋ยวคืนนี้แก้ตัวนะ โอเคไหม ไอสัตว์ แรกๆก็เกรงใจกันนิดนึง ก็กูจ่ายความรักให้เขาไม่กี่งวดเองนี่หว่า ใช่ไหม โดยจะอธิบายให้มันเข้าใจลึกขึ้นไปอีกนิดนึง ก็อาจจะเป็นอะไรที่เป็นนามธรรมนะ สมมติผมไปเช่าซื้อรถยนต์สักคันนึง ไอ้เหี้ยป้ายแดงเลย ถอยมาใหม่ๆจากศูนย์เว้ย กูขับอวดแม่งเลย อีเหี้ยเอาไง แล้วในใจมันก็หวงพอสมควร เอ้ารถใหม่นี่ว่า แม่งเป็นรอยมีคนมาจับมาถูนิดนึง แม่งก็ <sighs> ใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นั่นแหละครับ เอ้า ก็แรกๆก็หวงไง แต่ก็เก๊ๆกังๆนิดนึง จ่ายค่างวดก็ครบตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะทุกเดือน ไม่อยากมีปัญหากับไฟแนนซ์ไอ้เหี้ย แม่งยึดรถกูขึ้นมานี่หน้ากูแตกเลยนะ กูไปอวดเขาป้ายแดงอยู่เลยเนี่ย ไม่ได้ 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 กูต้องจ่ายค่างวดไป แต่พอนานๆวันเข้านานวันเข้านานวันเข้า อ้าว นานวันนานปีรำพองใจว่าไอ้เหี้ยมันเป็นของฉันแล้วเว้ย อีกไม่กี่งวด ฉันจ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้ ฉันจะจ่ายเยอะกว่าเดิมก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ยังไงไฟแนนซ์เขาก็เจรจากับกูอยู่แล้วน่ะ เขาไม่ได้อยากยึดรถไปหรอก เพราะว่าเอาไปขายเขาก็ไม่คุ้มของเขาไงใช่ไหม ดังนั้นเขาต้องอารมณ์อร่วยให้กูอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ลำพองใจไง คิดว่าเป็นของฉันไปแล้ว คิดว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ซะแล้วว่ะ คิดว่ามันเป็นของตายซะแล้วว่ะ เอ้ายังไงดีล่ะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ซึ่งจ่ายค่างวดบ้าง หรือไม่จ่ายบ้าง หรืออาจจะเป็นจ่ายค่างวดมันทบเข้าไป เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของเร็วๆ ซึ่งผมคิดว่าไม่ว่าจะกรณีใดๆ ความรักเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงมันยิ่งอึดอัดชิบหาย ไม่ว่าจะเป็นแม่งเล่นเกมรักหรอ รักๆ เดี๋ยวก็ไม่รัก รักๆ เดี๋ยวก็ไม่รัก อะไรของมึงเนี่ย หรืออาจจะเป็น อ้าว เร่งเครื่องนี่หว่า แม่งอึดอัดชิบหายเลย ความสัมพันธ์อย่างนี้ ดังนั้นไม่เชื่อว่าในสักวันเมื่อฉันจ่ายความรักให้เขาได้มากพอ แล้วสักวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นของฉัน ฉันจะเป็นเจ้าของเขา มันจึงเป็นเรื่องราวของคำว่าเช่าซื้อ เมื่อความสัมพันธ์แบบเช่าซื้อบังเกิดขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องดิวตามประมวลกฎหมายแพ่งบลาบลาบลาดังนี้ จึงจะอ้างตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราถัดมาตามมาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งระบุไว้เกี่ยวกับผู้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาได้โดยการส่งมอบทรัพย์สินนั้น และอาจจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเอง เห็นไหมครับ มันเป็นการลำพองใจการที่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันมีสิทธิที่เหนือกว่า ดังนั้นฉันจะบอกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับฉัน ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นยกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราถัดมา ตามมาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งระบุไว้ในเชิงที่ว่าการที่ผู้ให้เช่าซื้อนั้นจะยกเลิกสัญญา ผู้เช่าซื้อขาดส่งงวดไป เกินกว่าสองงวดขึ้นไปเราจะเข้ายึดเหนี่ยว ยึดทรัพย์สินได้ในงวดที่สาม ผู้เช่าซื้อแม่งลำพองใจไง คิดว่าฉันจะทำผิดได้ตั้งสามครั้งเนี่ย เธอถึงจะมายึดรถของฉันไปได้ เธอถึงจะมายึดหัวใจที่ให้ฉันเอาไปได้ ไอ้เหี้ย นี่เป็นการลำพองใจไง เมื่อเราคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นไปซะแล้ว เมื่อฉันคิดว่าเธอจะเป็นของฉันในสักวันและฉันมีสิทธิ์เหนือกว่าเธอ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเช่าซื้อ แบบชัดๆเจนๆเลยครับผม ดังนั้นจึงจะสรุปง่ายๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซึ่งฉันคิดว่าเธอเป็นของฉัน ฉันเป็นของเธอ เอ้า มันเป็นอย่างนั้นได้จริงไหมวะ อย่าลืมนะครับ ตามวรรคแรกท่านบอกว่าสัญญาจะไม่เป็นโมฆะแม่งต้องทำเป็นหนังสือ เวลามึงไปจีบใครมึงได้ทำหนังสือไหมวะ เธอเมื่อฉันแจกความรักให้เธอได้มากขึ้นน่ะ ได้มากกว่า ได้มาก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 ชิบหายอ่ะ เธอต้องเป็นของฉันนะเว้ย มาทำสัญญากัน อ้าวเขียนหนังสือ เซ็นเลยเงี้ยหรอ บ้าหรือเปล่า มัน ไม่อาจจะมีได้หรือเปล่านะ ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะใช่ไหม ดังนั้นเมื่อมันไม่มีปุ๊บ ไอ้ห่า คนคนใดก็ไม่มีสิทธิ์เป็นของอีกฝ่ายนึงไง ดังนั้นเมื่อใครสักคนแม่งจะไปก็คือไปไง เมื่อเขาไม่รักก็คงต้องปล่อยไง จะยื้อทำให้เสียเวลาทำไม จะยื้อจะฆ่าจะแกล้งกันทำไม เมื่อเขา ไม่มีสิทธิ์เป็นของกันและกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้น เพราะไม่ได้ทำเป็นหนังสือซึ่งกันและกันไงครับ